สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิมาห่อขนมจีบสู่เบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อ อุปกรณ์เฮาสิเตรียมมาหยังแหน่มื้อนี้แบบง่ายๆสไตล์เร็วๆว่าเถาะ มื้อนี้เฮาสิเตรียมเขียงเขียงพลาสติกเด้อพี่น้องเขียงพลาสติกเขียงแดงพลาสติกแล้วกระดาษทิชชู่แบบกระดาษซับมันนะพี่น้องกระดาษทิชชู่แบบส่วนชิ้นใหญ่ๆ อ่าเขา สำหรับใส่ในครัวเนาะพี่น้องแผ่นจักสามชั้น แล้วก็มีขวดสเปรย์น้ำพี่น้องสเปรย์น้ำ ปูจักสามชั้นแล้วก็สีดน้ำเลยพี่น้องสีดน้ำนะ ก็คือว่าแล้วก่อนเฮาสิเฮ็ดเราก็ต้องทำความสะอาดก่อนพี่น้องเนาะเออ อ่า แล้วแผ่นเกี๊ยวเฮามันเป็นสี่เหลี่ยมมาเราก็มาตัดขอบมัน กรรไกรตัดขอบมันพี่น้องกรรไกรตัดขอบมัน อันนี้แครอทนะแครอทใส่ แครอทสับ พอหยาบๆหน่อยพี่น้องใส่หนามันสวยงาม เอออันนี้เฮาก็ขนมจีบเฮาเฮ็ดไปแล้วเบิ่งดูกุ้งเนื้อกุ้งแน่นๆแล้วพี่น้องเอ้ยกุ้งกับ กุ้งกับหมู แกะส่ำกันเลยเออ พุ่นน่ะ กุ้งกับหมู อันนี้เนื้อขนมจีบที่เราหมักเรียบร้อยแล้วพร้อมห่อ อ่า ตัดแล้วนะพี่น้องเนาะตัดแล้วเราก็เอามายาย ยายไว้เนาะยาย เพราะว่ากระดาษอันนี้สูตร สิบสองอันเห็นบ่ นะ นี่ก็ เห็นบ่ ในซ้อนก็ก็สิมาตักซ้อนเราก็เอาใส่น้ำใส่แก้วจุ่มไว้เนาะพี่น้องเนาะ ตัดขอบนี่ตัดขอบนี่ออกสี่มุม ตัดขอบออกสี่มุมอืมแล้ววิธีห่อเราช้อนจุ่มน้ำปั๊บตักมา เป็นก้อนมาเลย เออ เราจั่งสิบ่ ติดช้อนเรา เป็นละกุ้งพี่น้องเอ้ยกุ้งพุ่นน่ะ แครอทสับสับ สับหยาบพี่น้อง ก็เป็นสีสวยงามซื่อๆดอกว่า แครอทกับหอม วิธีห่อเราก็จุ่มเลยพี่น้อง จุ่มจุ่มจุ่มอืม จุ่มแล้วดูดลงดูดลงจ้ำจ้ำจ้ำ ยุ้มข้าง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 ล่าง เมื่อเราก็ล้างแล้วพี่น้องเอ้ยล้างสะอาดล้างมืออยู่ ส่วนสิเฮ็ดแล้วล้างมือเป็นร้อยๆเที่ยพุ่นละอ่า อืม นี่แนววัดแนวเสียบเขาเวลาเขานึ่งพี่น้องนี่ อ๋อเขามันถอดร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้าข่อยกระปงอืมข่อยเทออก อืม ตันตันตันเห็นบ่พี่น้องนี่เห็นบ่ อันนี้เขาปั้นแล้วเนาะเห็นบ่จำจำจำมาเลยเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ จำจำเอา อันนี้ก็น้ำมันนะพี่น้องน้ำมันสีดเนี่ยน้ำมันสำหรับสีดสเปรย์บ่ให้มันแข็งบ่ให้มันติดกัน อันนี้ขวดสเปรย์น้ำขวดน้ำเปล่าพี่น้องเนี่ย อืม อันนี้ก็สิว่างสิว่างขนมจีบก่อนเฮาสิว่างพี่น้อง ก่อนเฮาสิว่างเฮาก็สิสเปรย์น้ำมันจักหน่อยเพราะบ่มันติดกระดาษฟอยล์ อ่า อันที่ที่เฮาห่อแล้วห่อแบบรวดเร็วเนาะพี่น้องเฮาก็มาย้ายไว้นี่ ย้ายไปเตรียมทะนึงอืม กุ้งเต็มๆแน่นๆพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ เฮ็ดแบบบ่แพงเคียงเฮ็ดแบบเจ้าของกินเองแซ่บเอง เออเฮ็ดเฮาก็ บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดคันสิขายก็ บ่แม่นว่าสิขายหวังเอาแต่กำไรเด้พี่น้อง อืมเฮ็ดไปสเปรย์พี่น้องอืมสเปรย์สเปรย์เห็นบ่สเปรย์สเปรย์น้ำมันบ่ให้มันติดกันแล้วเราก็เริ่มนึ่งเลยเห็นบ่ เอามาเรียงกัน เรียงกัน เรียงกันเข้าไป อืม ก้อนใหญ่ ไปเนาะ เฮ็ดก้อนแบบใหญ่เลยเนาะ วางเราเรียบร้อยพี่น้องสเปรย์ เฮ็ดสเปรย์น้ำมัน อืม ฝาหม้อเราปิด ไว้สิบนาทีสุกพี่น้องจานแล้วพี่น้องจัดจานแล้วจัดจานแล้วเห็นบ่นี่ สุกแล้ว ห่อแบบรวดเร็วทันใจอาจสิบ่สวยงามคือในร้านเขาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เราก็เฮ็ดคือว่าล่ะสูตรไผสูตรมันเฮ็ดกินง่ายๆแบบสบายๆ น้ำจิ้มก็ซับอืม อันนี้เสียมาลองเบิ่งซิมเบิ่ง เนาะพี่น้องเนาะอืม แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้อีหลีว่ะแซ่บแซ่บ อันนี้ก็พริกด้วยพี่น้อง พริก พริกฮาลาพีโน่นะพี่น้องนะอืมคำใหญ่เลย นะ อืม อืมแซ่บ อืม เต็มปาก แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ